สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ <coughs> วันนี้นะคะเราเนี่ยอยู่กับช่องซีล่าคนไทยอีกแล้วค่ะ เย้ วันนี้นะคะมีใครเนี่ยคิดถึงกับการทำสไลม์บ้างคะ เราก็คิดถึงเหมือนกันเอา นะคะวันนี้เราจะมาทำสไลม์ด้วยกาวอันนี้กัน เราไม่รู้ว่ามัน กาวอะไร อะไรก็ไม่รู้นะคะทุกคนนะ แต่อันนี้ค่ะเรารู้ว่าที่โรงเรียนทุกคนน่าจะมีนะ อันนี้เราซื้อมา10 บาทนะ ไปช่วยคนที่ถูกทำสไลม์มาแล้วและยังไม่ได้แกะออกด้วยอียา ไปเริ่มทำสไลม์กันเลยจ้า แล้วก็มีน้ำกินสลินบอแรกนะคะ อันนี้เป็นบอแรกผสมน้ำนะ เริ่มจากการแกะก่อน อันนี้เราเคยใช้อยู่ <laughs> เปิดไม่ออก มือมันมาก มันเปิดไม่ออกอะทุกคน แล้วมันบีบได้เลยเหรอ เราเปิดไม่ออกอ่ะ อีทำไมมันบีบเปิดไม่ออก โอเคได้แล้วค่ะ <gasps> เปิดไม่ออกเฉยเลย อ๋อ มีนี้ด้วย อันนี้เทลงไปเลย เราจะเทนะคะ อ๋อไลเฟร เราจะไม่ทำหมด เพราะเรารู้เลยว่ามันเฟลแน่ๆ เฮ้ยทุกคนเกือบตกเลย เราจะปิดไว้เหมือนเดิมนะคะทุกคน เพิ่งรู้ว่าตัวเองเทไม่ตรงอะทุกคน เราคิดว่าเทตรงแล้วน่ะ แต่ว่าหกอะ เฮ้ยหก เราคนกาวให้มันเข้ากันก่อน กาวรู้สึกมันจะจับตัวเองก่อน ใช่ค่ะทุกคนเรายังไม่ได้ล้างสลับมันกลับมันก็เลยจับตัวเป็นก้อนนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นก้อนอะไรขนาดนั้นอะ นี่ดูดิ เหมือนน้ำลายเอเลี่ยนเลย เราจะใช้น้ำยากลีเซอรีนบอแรกนะคะ น้ำยาดับสไลม์ใส่ไปนิดเดียวพอค่ะทุกคน เรากลัวมันจะแข็งนั่นแหละ เอามันแข็งแล้วจริงๆด้วยอ่ะ รู้สึกดีเนาะ เอ้า แข็งจริงอ่ะ อันนี้คือเราเอาออกหมดเลยนะคะ แล้วก็เอาไว้ทำรอบต่อไปด้วยนะคะ ยืดมากเลยนะคะ แล้วก็มีความเนื้อแบบมันหนึบหนับมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นน้ำกลีเซอรีนบอแรกแน่เลย เราจะดูดมันออกมาให้หมดนะคะ ทำความสะอาด ทุกคน ไม่คิดว่ามันติดมืออยู่นะเนี่ย ต้องใส่น้ำเพิ่มแค่จิบๆก็พอนะคะทุกคน เราจะไม่ใส่เยอะขนาดนั้น พูดแล้วมันขึ้นจมูกเลยทุกคนมันไม่เป็นไรไม่รู้รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายหน่อยนะคะทุกคนเสียงก็จะแตกหรือไม่แตกก็ไม่รู้ รู้สึกมันยังติดอยู่เราจะจุ่มลงไปนิดอ้ายมันจีจ้า นี่นะคะวันนี้โคล่าไม่ได้มาทำด้วยนะคะทุกคนก็เลยไม่เห็นเลยนี่เนี่ย กลิ่นหอมมากเลยกลิ่นหอมเป็นแบบพวกครีมอาบน้ำอะทุกคนทั้งที่เราไม่ใส่อีกแล้วก็ขอโทษด้วยทุกคน ดูสีดีมันสีมันแจ่มมาก ดูสี ดูสีสิทุกคน สีอย่างเงี้ยแล้วสี ติดมือนะคะ อันนี้เป็นสลามจากกาวใสแต่ เดี๋ยว ทำไมเป็นกาวขุ่น อันนี้เราจะเกาไปเก็บใส่ในกล่องของน้องกันจ้าโอ้ยติดมือแท้นะคะทุกคน เราก็ได้สลามอีกแล้วนะคะส่วนสลาม EP 1 2 3เนี่ยเราเนี่ยได้ทำการทิ้งไปแล้วนะคะเพราะว่าเราเนี่ย เห็นว่ามันเหลวนะคะก็เลยเอามาคืนชีพไม่ได้ <laughs> ทำไมวันนี้ แปลกๆอันนี้มันเป็นสลามที่ค่อนข้างแข็งแล้วก็แบบมีฟองเยอะมาก แต่น่าจะแผ่บ้างแผ่ไปได้เลย มันหนึบหนับมาก เนื้อมันแน่นมากเลยค่ะทุกคนดูสิ เห็นปะเนื้อมันแน่นมากจริงๆมันบีบว่าจะเป็นหนึบหนับหนึบหนับอะ เหมือนฟูฟูเลยแต่อยากทำคลิปให้มันยาวกว่านี้ มาทำกัน คน รู้สึกว่าสลามบาเดียวเนี่ยมันยังใหญ่ไม่พอไปทำสลามที่มันเยอะๆกันเถอะ เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์มาทำสลามรอบสองเทคสองไป เทคสองมาแล้วค่ะ ใช้กาวเหมือนเดิม เปิดกาวไม่ออกเลย ใช้นิดเดียวเหมือนเดิมนะคะไม่อยากใช้เยอะนะคะ เราจะเก็บไว้ต่อให้คนด้วยนะคะเดี๋ยวต้องคลุกใหม่ เสร็จแล้วเราจะใส่ฟองเข้าไปอันนี้เป็นฟองแบบนี้เลยนะ นี่เราก็ไปทำการตีฟองมาแล้วนะคะ แต่เราคัดไปเพราะตีไปนานมากแล้วมันได้ฟองแค่นิดเดียวเอง มาคนกัน ดูไม่ค่อยข้นเท่าไหร่นะดูไม่ค่อยเข้ากันเลยทุกคนดูดิ แปลกๆอยู่นะเนี่ย น้ำยาทำสลามใส่ลงไป คนให้เข้ากันเลย คนมันก็เริ่มเป็นอยู่นะเนี่ยดูสิ สีเหมือนกันเลย นะ มันกระเด็นเข้าหน้า ช่วงนี้เราจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยนักนะคะ เพราะเราไม่มา ขอใส่กลีเซอรีนมาเพิ่มนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่าดูแล้วมันดูติดมือยังไงไม่รู้ จับ ฟินมากอ่ะ เนื้อมันฟินจริง มันนุ่มนิ่มอ่ะ ทำการเอามาไปเก็บให้หมดนะคะ เก็บพวกกาวที่มันติดอยู่แล้วขอบๆให้หมด เนี่ยรู้ว่ามันฟินอ่ะ <laughs> เราชอบสไลม์ที่มันใส่ฟองมากเลยค่ะ มันจะฟินๆนะคะ ดูที่เสียงมันฟินมาก มันฟินจริง แล้วก็สไลม์ที่ติดอยู่เนี่ยมันก็ฟินเหมือนกันนะคะทุกคน ติดให้หมดแล้วขี้เกียจล้างแล้วนะคะทุกคนล้างบ่อยมาก เดี๋ยวเราให้ฟังแต่ละอันนะคะ อันนี้คือแบบ original หรือไม่ใส่ฟอง อันนี้คือแบบที่เราใส่ฟองเข้าไปค่ะ ดูก่อน เดี๋ยวเราจะไปเอาไมค์มาให้ นี่ค่ะ เราไปเอาสายไมค์มานะคะทุกคน ตอนเราพูดก็อาจจะได้ยินเสียงแบบน้อยหน่อยนะคะ นี่นะคะ เราเนี่ยก็จะทำการฟิน มาดูกันว่ามันจะฟินขนาดไหน เริ่มจากอันแรกก่อนนะคะ อันที่ไม่ใส่ฟองมาดูกัน เราจะเอาตัวใหม่เนี่ยเข้าไปแบบนี้เลยนะคะทุกคน ไม่รู้มันจะติดไหมเราก็เนี่ย มันดูติดนะ เราจะทำการจิ้มเลยค่ะ เสียงฟินมากเลยทุกคน ไม่รู้ว่าได้ยินได้ไงนะคะ เพราะหูมาอยู่นี่ <laughs> ไอ้ไง อันนี้ฟินไหมทุกคน เดี๋ยวเราจะจิ้มให้ดูนะคะ อ้ายติดมือเราอีกแล้วนะคะ ดูสิ เธออย่าติดมือเรา แล้วก็มาดูอันที่สอง อันใส่ฟองมันจะนิ่มกว่านะคะ อันนี้มันจะเป็นเสียงฟองๆหน่อย เริ่มการจิ้มกัน อันนี้มันอาจจะยังไม่ฟินมาก มันได้อะทุกคน น่ารักมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาลองเอาทั้งสองอันนี้ผสมกัน ผสม ผสมกันแล้วว่า ต้องมานั่งถือไม้ <laughs> นี่นะคะ มันผสมกันแล้วนะ นี่ได้เป็นอันใหญ่ๆแบบนี้ เดี๋ยวมาทำการดูกันว่าสองอันผสมกันฟินแค่ไหน ฟินมากเลย ฟินมากเลยนะคะทุกคน น่ารักมากเลย เหมือนมีคนเรียก นี่นะคะมันฟินเกินไป บ๊ายบายนะคะทุกคน บาย